ผ่านไปได้อีกหนึ่งด่านนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟุตบอลยูโรปาลีกครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความสุขโคตรๆเลยนะครับอย่างน้อยๆครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับก็ถล่มโซเซดัดไป4-1ครับ หลายๆคนนี้ก็บอกว่าโอ้โห ขอผู้ตัดสินชาวฝรั่งเศสอย่างเบอร์นัวบาสเตียนนี่ตัดสินแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกนัดหลังจากนี้ต่อไปเลยได้ไหมครับอันนี้จริงๆผมก็เห็นด้วยนะ เมื่อวานนี้ถือว่า หลายๆอย่างนะครับการเป่าของผู้ตัดสินมันก็ เหมือนเอื้อประโยชน์ให้กับทางแมนยูไนเต็ดนะครับมันก็ลักษณะแบบนี้นะครับบอลบางนัดเราก็เสียประโยชน์บางนัดเราก็ได้ประโยชน์ครับแต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าผู้ตัดสินเบอร์นัวบาสเตียนนะครับจำชื่อดีๆนะครับก็ตัดสินได้ถูกใจแฟนบอลปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ต้นเกมตอนแรกทำท่าจะด่าแล้วที่แบบว่าเป่าให้จุดโทษกับทางเรอัลโซซิดัดนะครับแต่ถามว่าจังหวะนั้นถ้าเราดูจากภาพช้าครับมันก็เป็นจังหวะเข้าบอลที่มันไม่ละเอียดจริงๆของทาง มาไทเดลิกครับแล้วก็เสียจุดโทษแล้วก็โดนยิงเข้าไปโดยมิเกลยาซาบาวนะครับ แต่เมื่อวานนี้ สิ่งที่ทำได้ยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับไล่มาเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดเลยแล้วกันนะครับหนึ่งเลยก็คือจุดผมมองว่าเรื่องของเกมรับเมื่อวานนี้เกมรับแมนยูไนเต็ดก็เล่นกันได้ดีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางไอเดนเฮเว่นนะครับนี่ไอ้หนุ่มคนนี้นะครับลงมาแทนที่ของเลนี่โยโรที่มีอาการบาดเจ็บไป กลายว่าไอ้หนูคนนี้นะครับเพิ่งลงเล่นให้กับแมนยูชุดใหญ่เป็นเกมนัดที่3นะครับแต่เกมเมื่อวานนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้นิ่งเกินกว่าจำนวนนัดที่เขาลงเล่นเลยนะครับสำหรับผมเมื่อวานนี้สอบผ่านมากสำหรับทางเฮเว่นถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ คู่เซนเตอร์อีกคนหนึ่งครับมาไทเดลิกถึงแม้ว่าจะมีช่วงที่ทำเสียจุดโทษไปตั้งแต่ต้นเกมครับแต่หลังจากนั้นเขาก็แทบจะไม่พลาดเลยครับมาไทเดลิกช่วงหลังฟอร์มการเล่นก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของเกมรับแมนยูเต็ดได้ไว้ใจได้นะครับก็ถือว่าสอบผ่านไปอีกคนหนึ่ง นูแซมัตราอุย ก็เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำได้ดีเล่นได้อย่างนิ่งนะครับแล้วก็มีจังหวะที่เติมเกมรุกอะไรด้วยทุกอย่างก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานของนูแซมัตราอุยครับเมื่อวานนี้แผงเกมรับถือโอเคโอนาน่าก็ไม่ได้มีลูกเฟ้อฟ้านะครับเมื่อวานนี้เกมรับดี พอแมนยูนะครับเกมไหนเกมรับดีครับผลงานการแข่งขันมันก็เนี่ยแหละไปลุ้นกับกองหน้าว่ากองหน้ามันจะเล่นดีมากน้อยขนาดไหนนะครับเกมรับเหนียวแน่นทุกอย่างก็โอเคลงตัวนะครับมันเริ่มจากเกมรับที่เหนียวแน่นก่อน หลังจากนั้นครับ ขยับมาที่แผงมิดฟิลด์เมื่อวานนี้นะครับ คู่กลางของแมนยูเต็ดนะครับคาเซมิโร่จับคู่กับบรูโน่เฟร์นันเดสครับ ในรายของคาเซมิโร่ที่หลายๆคนบอกว่าน่าจะหมดไปแล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้งัดฟอร์ม world class ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับใช้คำว่าคุมเกมแดนกลางของแมนยูได้อยู่หมัดมีจังหวะการเปิดบอลไปให้กับบรูโน่แล้วก็ หลายๆจังหวะก็ช่วยเกมรุกได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นวันที่ perfect มากๆสำหรับทางคาเซมิโร่ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถือว่า ใช้คำว่าคาเซมิโร่ครับก็ยังคงเก๋าอยู่นะครับยังคงเก๋าอยู่ ยังถือว่าสมราคานักเตะที่เป็นระดับโลกมาสมัยก่อนนะครับก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้เมื่อวานนี้ก็เป็นเกมที่ทำได้ดีมากส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสครับไม่ต้องพูดถึงครับช่วงหลังนี้ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของแมนยูไนเต็ดเป็นตัวแบกครับก็ยิงแฮตทริกนะครับเมื่อวานนี้2ประตูที่ยิงได้จากจุดโทษก็ยิงได้อย่างเฉียบคมมีความมั่นใจสูงเลยครับวิ่งมาแล้วก็ซอยเท้า ก่อนจะยิงเข้าไปแบบ นิ่ง แล้วก็ประตูปิดท้ายลูกจ่ายของ กานาโชและจังหวะในการจบสกอร์ครับยิงหักข้อเข้าเสาไกลโอ้โหโคตรงามลูกนี้ยิงได้เด็ดขาดมากแล้วก็กับเกมก็มีส่วนกับเกมตลอดช่วยลูกทีมกระตุ้นลูกทีมนะครับถึงแม้ว่าหลายคนอย่างเช่นรอยคีบอกว่าจะไม่เหมาะสมกับเป็นการเป็นกัปตันทีมแต่สำหรับผมณเวลานี้ในทีมปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดครับก็ไม่มีใครที่จะเหมาะสมไปกว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วครับที่จะเป็นกัปตันทีมและเป็นตัวแบกของทีมครับก็ต้องยกให้เมื่อวานนี้ Man of the Match ก็ต้องเอาไปแล้วครับสำหรับทางบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ แผงเกมรุกครับ ก็ต้องพูดถึงกันหน่อยครับเมื่อวานนี้ฟอร์มการเล่นไม่ว่าจะเป็น เกมรับที่ผมอาจจะลืมพูดถึงดาโล่นะเมื่อกี้ขอเรียกวกกลับมาดาโล่กับดอกู ดาโล่ก่อนจะไปพูดถึงเกมรุกนะครับดาโล่นี่ก็ถือว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนึงที่ทำได้ดีที่สุดในรอบหลายๆเดือนเลยก็ว่าได้นะครับสามารถยิงประตูได้ด้วยแล้วคนยิงประตูคนจ่ายประตูเป็นลาสมุทฮอยลุนอีกแล้วก็จบสกอร์โดยดาโล่ครับเมื่อวานนี้ก็เล่นก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีมเล่นได้ดีที่สุดในรอบหลายๆเกมครับดาโล่เนี่ยขอฟอร์มแบบนี้ต่อไปแบบเรื่อยๆได้ไหมว่าน้องถ้าเกิดทำได้แบบนี้ก็ได้ลุ้นยาวๆเลยครับสำหรับศึกยูโรป้าลีกครับ ส่วนวิงแบ็คครับอย่างเจเรมี่อย่างแพทริกดอกูครับแพทริกดอกูดอมึงดอใครก็ได้ครับเมื่อวานนี้ถือว่าหล่อสุดๆสามารถ เรียกจุดโทษให้กับทีมได้ สามารถเรียกใบแดงให้กับทีมได้และไอช่วงท้ายเกมครับที่มันหล่อตรงที่ว่าผู้ตัดสินนี่เป่าให้เป็นจุดโทษของแมนยูไนเต็ดนะครับแต่น้องมันนี่ข้อมูลจาก TNT Sport นะบอกว่า มันเดินไปบอกกรรมการเว้ยบอกผู้ตัดสินอย่างเบอร์นัวบาสเตียนบอกว่าพี่เบาจังหวะนี้ไม่ใช่จุดโทษครับไม่ใช่จุดโทษเดินไปบอกครับสารภาพบอกว่าเฮ้ยจังหวะนี้มันไม่ได้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาก็ยกเลิกจังหวะจุดโทษนั้นไปก็หล่อสุดๆแล้วก็เล่นได้ดีนะครับจังหวะการเติมเกมจากทางริมเส้นด้านซ้ายก็ช่วยทีมได้ตลอดครับก็ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่ผมมองว่าโอเคสำหรับอย่าง แพทริกดอกูฤดูกาลหน้าวิงแบ็กด้านซ้ายครับก็ถือว่าโอเคน่าจะลงตัวไม่ต้องซื้อตัวเพิ่มแล้วก็ได้นะครับก็เล่นดูดีมีอนาคตครับสำหรับทางดอกูครับจับตามองให้ดีๆนะครับมีส่วนกับเกมหลายหลายนัดแล้วนะครับร่างกายดีความแข็งแกร่งมีแล้วก็ใจสู้ด้วยถือว่าโอเคเลยยอดเยี่ยมไอ้น้อง แผงเกมรุก ขึ้นมาครับเมื่อวานนี้ก็มีกานาโช มีเซิร์กซีแล้วก็ฮอยลุนครับกานาโชก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะครับแล้วก็ทำได้1แอสซิสต์ด้วยส่วนฝั่งของลาสมุทฮอยลุนครับนี่เป็นเกมที่ดีที่สุดในรอบหลายๆเดือนครับลาสมุทฮอยลุนแฟนบอลบอกกูไม่ขออะไรมากครับตอนนี้ขอให้ลงไปเล่นแล้วมึงมีประโยชน์กับทีมครับเมื่อวานนี้ถือว่ามีประโยชน์การเคลื่อนที่ต่างๆการเปิดตบกลับเข้ามาและให้ทางฝั่งของดาโลยิงประตูได้หลายๆจังหวะก็ทำได้ดีสามารถเรียกจุดโทษได้กับทีมได้การเคลื่อนที่ถือว่าเมื่อวานนี้ดีที่สุดในรอบหลายๆเกมก็ถือว่า ขอเถอะมึงเล่นแบบนี้เถอะมันจะได้มีความรู้สึกว่าเหมือนแมนยูไม่ได้แถมตัวฟรีไปให้กับคู่ต่อสู้ครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีพิษสงอยู่สำหรับฮอยลุนนะครับก็มีอนาคตถือว่าพอใช้ได้ แล้วก็ คนที่ดีที่สุดในแผงเกมรุกแมนยูเต็ดเมื่อวานนี้ครับจานดูโจชัวเซิร์กซีครับถึงแม้จะไม่สามารถยิงประตูได้นะครับก็มีโอกาสหลายครั้งเหมือนกันครับทั้งจังหวะโมงจังหวะยิงแต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นประตูแต่เมื่อวานนี้จานดูในการเล่นกับเพื่อนๆนะครับการประสานงานการทำให้เกมรุกมันดูไหลลื่นการเชื่อมเกมอะไรต่างๆครับผมมองว่าดูช่วงหลังก็ฟอร์มการเล่นดูดีขึ้นมาครับดูดีขึ้นมาพอจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงได้เห็นอนาคตอยู่บ้างในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ครับนี่นะครับก็เป็นรวมๆนะครับของแมนยูเต็ดในเกมที่เจอกับเรอัลโซเซดัดเมื่อวานนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีครับแล้วก็โชคดีด้วยที่ผู้ตัดสินหลายๆจังหวะก็เป่าก็ยอมรับนะว่าเป่าแมนยูก็ได้ประโยชน์หลายครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีจังหวะที่โชคดีที่เราก็ได้เปรียบในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเมื่อวานนี้ที่สัมผัสได้ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดเมื่อวานนี้กระหายที่จะเป็นผู้ชนะนะครับเพราะว่าหลังจากที่ยิงประตูขึ้นนำ 2-1 ได้แมนยูไม่เพลาเกมบุกแมนยูบุกต่อเรื่อยๆคือไม่สนแล้วครับถือว่า เล่นไปตามเกมของตัวเองครับยังมีโอกาสยิงได้ก็บุกเรื่อยๆบุกเรื่อยๆบุกไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็เอาเม็ด3เม็ด4มาได้ครับก็เมื่อวานนี้เป็นเกมที่ perfect สำหรับผมเป็นเกมที่ดีถึงแม้ว่าหลายคนก็อาจจะบอกว่ามันก็อาจจะยังดีไม่มากหรอกแต่สำหรับผม ถ้านับฟอร์มการเล่นในช่วงหลังครับตอนนี้แมนยูติดฟอร์มก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ แผนการเล่นแบบอโมริมก็ชัดเจนในแบบของเขา อีกอย่างหนึ่งความกระหายในเรื่องของการจะเป็นแชมป์ยูโรปาลีกครับผมว่าแมนยูเต็ดผู้เล่นทุกคนรู้ดีครับดังนั้นถ้วยยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ครับดูจากภาษากายของนักเตะดูจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างตอนนี้นะผมเชื่อว่าก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่แมนยูเต็ดลุ้นได้ครับในฤดูกาลนี้ดูจากบรรดาทีมที่จะเจอนะครับผมไม่ต้องพูดถึงซีกอีกซีกหนึ่งครับที่แมนยูอาจจะเจอนะในรอบ8ทีมก็คือโอลิมปิกลียงตอนนี้ก็อยู่อันดับที่6ของลีกเอิงฝรั่งเศส ถามว่า Head to Head ที่เจอแมนยูที่ผ่านๆมาครับโอลิมปิกลียงเจอแมนยูยังไม่เคยชนะแมนยูนะครับตามสถิติที่ผมเข้าไปดูก็ แมนยูไม่เคยแพ้นะครับในการเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับก็ถือว่าลุ้นได้สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ไปวัดกันกับบิลเบาในรอบ 4 ทีมสุดท้ายถ้าผ่านไปถึงตรงนั้นนะครับโอเคครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมที่แมนยูไนเต็ดถล่มเอาชนะทางโซเซียดาดไป 4-1 ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และใครที่อยากจะออกรถยนต์ในตอนนี้ครับขอแนะนำนี่เลยครับ Suzuki Swift นะครับตอนนี้มีแคมเปญที่ชื่อว่า Swift You Up นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษครับฟรี Suzuki Warranty 7 ปีและก็เลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า 50,000 บาทได้ครับอย่างใดอย่างหนึ่งครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 4,999 บาทครับมีกล้องติดหน้ารถให้ทุกคันนะครับโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับหากใครสนใจไปได้เลยครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือไปสัมผัสด้วยตัวเองครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ